สวัสดีทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงให้แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ขอบคุณมากๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวกับจิ๊บ รบกวนนะคะ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่จิ๊บนะจ๊ะ สี่สิบห้า นัดหมายเวลาดูดวงส่วนตัวกันได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ นี่คือคำเตือนก่อนดูดวง อย่าเพิ่งรีบเอาไปตัดสินใจอะไรนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ หรือเรื่องราวอาจจะสลับกัน หรืออาจจะเกิดขึ้นกับคุณเพียงแค่นิดเดียวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีความสุขดีอยู่ ชีวิตก็จะยังมีความสุขดีอยู่ แล้วก็ถ้าหากว่ามีปัญหาก็มีแนวโน้มว่าจะมีปัญหาตามที่ไพ่บอกนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน มาถึงเวลาแล้ว ไปดูดวงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ราศีตุล คนที่เกิดในราศีตุลนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ คลิปนี้มาดูกันว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยความรักของคนราศีตุลที่มีคู่แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะคนที่เกิดในราศีตุลคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ มาดูไพ่ภาพรวมกันก่อนเลย ว่าคนมีคู่ความรักเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ นี่ไพ่ภาพรวมขึ้นมาแล้วนะคะ ราศีตุลที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักของคุณค่อนข้างที่จะเป็นความรักที่คุณก็รู้สึกมีความสุขดี คุณรู้ว่านี่แหละมันคือความรักแม้มันจะยังไม่ได้มั่นคงมาก แต่คุณก็รู้แหละว่าเนี่ยคือความรัก คือมันยังไม่ได้มั่นคงถึงขนาดที่ว่า คุณไว้ใจเขาแน่นอน คุณจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต หรือว่าอะไรก็ตาม คุณแค่รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นความรัก มันโอเคละสำหรับตอนนี้ และคุณกับคู่ของคุณมีลักษณะเป็นเพื่อนนะคะ เป็นเหมือนคู่เพื่อนค่ะ เป็นได้ทุกอย่างค่ะ เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นแฟนก็ได้ คุณรู้สึกมีความสุขดีในช่วงนี้ แล้วก็ยังสานความสัมพันธ์กันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ สานความสัมพันธ์ที่ดีต่อการติดต่อสื่อสารกันตลอดนะคะ ถือว่าดีนะ ราศีตุลที่มีคู่แล้วในเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็เป็นคู่รักแบบเพื่อน แล้วก็สานความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ แต่มีนิดนึงค่ะ ราศีตุลที่อาจจะเป็นปัญหาหน่อยนะคะ ไพ่ใบนี้โผล่ขึ้นมาห้าเหรียญ มันคือการขาดแคลนความรัก ซึ่งมันคุมเรื่องราวนี้ไว้ทั้งหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่าในบางครั้งคุณรู้สึกน้อยใจ อยากได้ความรักมากกว่านี้ รู้สึกว่ายังขาดขาดอยู่เกี่ยวกับความรัก ยัง ยังได้ไม่พอ อยากได้มากกว่านี้ในเรื่องของความรักเป็นเพราะอะไรคะ เพราะว่าใบนี้ค่ะ ไพ่บทสรุปนะ เป็นไพ่ Knight of Wands ซึ่งมันบ่งบอกว่าคุณกับคู่ของคุณมีโอกาสที่จะต้องรีบๆร้อนๆเดินทางเพื่อมาหากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะทางค่ะ ในเดือนกรกฎาคมราศีตุลที่มีคู่แล้ว ระยะทางทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรู้สึกว่าขาดความรักความอบอุ่นนะคะ นอกนั้นดีค่ะ ดีหมดเลย มีแค่ตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับราศีตุลที่มีคู่แล้วนะคะ งั้นมาดูกันต่อว่า แล้วคู่ของคุณนะราศีตุลเขาคิดอย่างไรบ้างเดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ตรงนี้นะคะคู่ของคุณคิดอย่างไรคะราศีตุลคู่ของคุณคิดแบบนี้ค่ะคู่ของคุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันประสบความสำเร็จและมีความสุขแบบเรียบง่ายเขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มีความสุขดีเขารู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณก็เป็นช้างเท้าหน้าคุณเป็นผู้หญิงเก่งคุณเป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะควบคุมเขาได้ดูแลเขาได้อะไรแบบนี้นะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายแปลว่าคุณค่อนข้างที่จะยอมเขาคุณคล้อยตามเขาคุณเอาอกเอาใจเขาคุณยอมที่จะเป็นช้างเท้าหลังให้เขาประมาณนี้แต่ที่สุดแล้วเขารู้สึกว่าเขามีความสุขและคนคนนี้แหละคือแฟนของเขานี่คือความรู้สึกของเขานะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกก็คือความรักมันอาจจะพัฒนาแบบช้าๆไม่ได้รวดเร็วก็ไม่เป็นไรนี่ที่นี่ที่เขาคิดนะแต่อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในใจเขาก็คือว่าไพ่บทสรุปอะค่ะมันเป็น Wheel of Fortune แปลว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีบางเรื่องที่เขาควบคุมไม่ได้จริงๆมันเป็นเรื่องของคนอื่นๆที่เข้ามามันไม่ใช่เรื่องของเราสองคนเลยแต่มันอาจจะมาเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆซึ่งเขาก็ไม่สามารถควบคุมได้จริงๆและเขาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำก็คือปล่อยมันไปเลย นะคะอ่ะคู่ของราศีตุลเป็นแบบนี้ถือว่าดีนะเพียงแต่ว่าจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เขารู้สึกว่าควบคุมไม่ได้เขาก็ไม่ควบคุมละกันอะไรแบบนี้งั้นมาดูกันต่อนะคะว่าแล้วราศีตุลเองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรนะคะขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ค่ะ ราศีตุลเองคิดว่าอย่างนี้ค่ะราศีตุลเองรู้สึกแหละว่านี่คือคู่รัก เป็นคู่รักที่ดีที่สุดด้วยเวลาหวานก็หวานเลยแหละแต่ว่าในบางครั้งราศีตุลเก็บความรู้สึกที่ว่า พยายามรักตัวเองไว้ให้มากๆเพราะว่าบางครั้งก็รู้สึกเบื่อๆพอมันเบื่อๆก็เลยหันกลับมารักตัวเองแล้วก็ราศีตุลคิดนะแอบเศร้าแอบนอยแอบเสียใจรู้สึกจมอยู่กับความรักแบบทุกข์ๆอยู่ในใจของตัวเองแล้วก็พยายามที่จะทำเฉยๆนะอันนี้คือราศีตุลทั้งๆที่มันมีไพ่ใบนี้โผล่มาคือคู่รักที่ดีที่สุดแต่ไพ่แวดล้อมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเหมือนคุณมีอะไรในใจเสียใจเรื่องบางเรื่องอยู่ในใจก็เลยพยายามที่จะรักตัวเองไว้ก่อนจะได้ไม่เสียใจมากเพราะจริงๆแล้วคุณก็รู้สึกว่านี่แหละคือคู่รักที่ดีที่สุดของคุณนะนะอ่ะทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นเพราะความห่างไกลนั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้ไม่แน่ใจนะงั้นมาดูกันต่อว่าราศีตุลควรทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้วเดี๋ยวขึ้นไพ่ภาพรวมไว้ให้ตรงนี้นะคะ คุณควรจะทำอย่างไรเกี่ยวกับความรักคะราศีตุลในเดือนกรกฎาคมไพ่บอกแบบนี้ค่ะจริงๆมันก็เป็นความรักแหละถึงมันจะยังไม่ได้ดูมั่นคงแต่มันก็เป็นความรักที่คุณรู้สึกได้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดหน่อยนะแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะคะเรื่องที่คุณอึดอัดนะคุณรู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนถูกคนรักทอดทิ้งเหมือนคนรักจะไม่กลับมาเหมือนอกหักเสียใจ เหมือนเลิกกัน แล้วก็จมอยู่ในความรักแบบทุกข์ๆของคุณ น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ห่างกันแหละ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันคุณก็จะหวานมาก แต่เวลาที่คุณคิดขึ้นมาแอบเป็นห่วงขึ้นมาว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างมีคนอื่นหรือเปล่าคุณก็จะทุกข์ทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บอกแล้วว่าคุณอาจจะอึดอัดหน่อยแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ขอบคุณค่ะ